ຮ້ານບໍ່ທັນໄດ້ເປີດລູກ ເອົາໄປໄວ້ກ່ອນ. ເປີດຮ້ານເປີດຫຍັງກ່ອນ ໂຕກໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ຂາຍກ່ອນ ເຫັນວ່າກໍໄດ້. ຊິເອົາໄປເນາະ ແມ່ກໍໃຫ້ກິນເດ້ ແພັກໜຶ່ງໄດ໋. ລູກຄ້າລາຍໃຫຍ່.
ກິນຟຣີບໍ່ຕ້ອງຈ່າຍ.
ກິນຟຣີບໍ່ຕ້ອງຈ່າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ທັງຫຼາຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ສົ່ງຫົວໃຈດ່ວນໆໃຫ້ແມ່ນ້ອງເປວແດ່.
ຄ້ານ້ອຍຄອຍທາງ.
ລູກ ຮ້ານຄ້ານ້ອຍຄອຍທາງ. ເປີດພາບເປີດກ້ອງມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງກອດລູກເຫງົາຕະຢອດຢູ່ບາດນີ້ ຈັກຊິວ່າແນວໃດເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ເອີຍ ໜ້າບໍ່ຊື່ນບໍ່ໃສແທ້ ເປັນຫຍັງເນາະນີ້ເນາະ.
ຊື່ນເກົ່າ.
ຊື່ນຄືເກົ່າບໍ່?
ນອນ.
ເອີຍ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແມ່ນ້ອງເປວຄືເກົ່າ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ່ງແຍງຢູ່ບັດນີ້ ມາຫັນມາກ່ອນຊະ. ຕຶງໆ ເພິ່ງເຮັດແລ້ວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແກະກີຕາກ່ອນ.
ແກະກີຕາ ເປັນຈັ່ງໃດ ຕື່ນແລ້ວບໍ່?
ໂພດຢູ່ເນາະ. ບໍ່ລອງກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ແມ່ນຫຍັງ.
ບໍ່ລອງກໍບໍ່ຮູ້ ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ຈັກ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຈັ່ງຈັກ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ບໍ່ຮຽນກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ຈັກປະສົບການ. ຢາກເຮັດຢາກຮູ້ກໍຕ້ອງລົງມືທຳ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຊິຮູ້.
ກໍປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພໍອັນນີ້ຢູ່ ເພາະວ່າທາງເທິງນີ້ກໍຍັງວ່າງອີກຫຼາຍ ເອົາມາລົງໃໝ່ ຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວຢູ່ເນາະ.
ແລະ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນມັນໃຫຍ່ໂພດບໍ່ພໍ່? ຂອງມັນຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຕູ້ມັນໃຫຍ່ໂພດບໍ່?
ຖືວ່າສົມຄວນຢູ່.
ແຕ່ກະເນາະ ຫັນມາເບິ່ງເນາະ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຫັນມາເບິ່ງກ່ອນ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ພໍຊິດີໄປຫັນສະບາຍດີເດີ. ຫັນມາສອງສາວເຮົາ ເຫງົານອນ <laughs> ຜູ້ຊອຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ຊອຍໄລ່ຊອຍຄິດມື້ນີ້ນະ. ນີ້ແຫຼະ ຮ້ານແມ່ນ້ອງເປວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໄດ້ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າຂອງກໍຍັງບໍ່ຄ່ອຍເຕັມຮ້ານປານໃດ ເພາະວ່າງົບປະມານກໍຖືວ່າເບິດພໍສົມຄວນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິດຫຼາຍແລ້ວເນາະ. ເອົາຊ່ຳນີ້ກ່ອນ ໄດ້ຊ່ຳນີ້ອີ່ຫຼີໃຫ້ພີ່ນ້ອງນະ. ໂອ້ ເຕັມຕູ້ເລີຍ.
อันนั้นก็ว่างนะแม่พี่น้องตู้นั่นก็ได้ <laughs> ยังบ่ทันได้มีหยังเลยนั่นก็ได้
ตู้มันยังบ่ได้มีหยังนะ
แต่ว่าคือแบบเริ่มผืดแล้วนะทางนี้นะเริ่มผืดแล้ว ขนม ส่วนมากขนมก็ยังบ่หลายปานใดแม่พี่น้องเอ้ยขนมกะ โอ้ทางแม่ถามว่าเอาขนม
ยังขาดหลายอยู่
แม่นขนมของแบบเด็กน้อยมักหั้นนะ เพราะแหละอยู่ตลาดเซโนขนมของเด็กน้อยมักเนาะ
เนี่ย เดี๋ยว
อ้าวมาหน่อยนะเออ ไหน พี่เบลไปได้ไร
ไปไหม
สบายดีป่ะลุงนะลูก
เปิดห้านไหนนี่เป็นยังไง
<laughs> เจะชื่อว่าเป็นจังไดเอาไปกินหลายอันแล้ว <laughs>
ว้า
กำไรหายไปแล้ว กำไรหายไปหลายอันเติบให้พี่น้องเลย โอ้ เปลี่ยนสไลด์อยู่
ไปเรื่อยๆนะ
เนี่ยยังบ่เต็ม <laughs> ยังบ่เต็มเลย ยังกึ่งปึ้งกึ่งปิ้งอยู่หรือว่าเขาใส่แต่ข้างล่างบ่คือบ่ใส่ข้างบนจะมันล่มบ่พ่อ ต้องเอาข้างล่างนักก่อนบ่ จักสิเป็นอะไรไหมพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เอาตั้งแต่เช้าอะจนค่ำจนมืด
จนเจ็บก้น
จนเจ็บก้น <laughs> ว่าได้ง่ายๆพอดีไหมพี่น้องเอ้ยเพื่อสิมาเบิ่งบิน บัดนี้บางที่หนังสือเพิ่นก็เขียนเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่รถแม่น พากันเบิ่งกันหลายคน ทางนี้ก็สิเป็นโซนขนมให้พี่น้องเป็นไอ้มันสิเป็นแบบเป็นแพ็คเป็นซบไปเลยทางไหนเนาะ นี่เป็นแพนเพิร์ดเนาะ โอ้ นี่ก็สิเป็นขนมโซนขนมทางนี้ให้พี่น้องเอ้ยนี่เป็นมันพืชเนาะเป็นดอกเป็นนัวแต่ว่ายังว่างหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ยังขาดหลายอยู่เนาะมีแต่สั้นไล่แต่ว่ามีแนวหุกถ้วย <laughs> ยังขาดหลายอยู่ โอ้ทางนี้ยังว่างหลายนี่กะปึ้งปึ้ง <laughs> โอ้เป็นได้เพาะ คืออยู่บ่
นั่นแหละว่า ที่อยู่
เมื่อกี้นี่กะมีลูกค้าก็มาถามซื้อ แต่ว่าของที่ถามซื้อยังบ่มี แม่หนึ่งในนั้นคือวัดเติมเงินเลยพี่น้องเอ้ย วัดเติมเงินกันยังทันได้เอามา โอ้ คำจนมืดตื่นตา
มื้ออื่นพี่น้องไปเปิดงาน
มันสี่14บ่
บ่จะเปิดงานเด้อ เปิดห้าง
เปิดห้าน
เปิดห้าง ช่วงบ่ายนี่แหละ ตอนเช้าเดี๋ยวสิออกไป เอาขนมลงมาเพิ่มอีกนิดจักหน่อยก็ได้
มันต้องไปตลาดนี่ ต้องออกไปตลาด
ซุปนี้ลงมาเนาะ
อืม
พอแล้วบาดนี้
มันยังบ่ชื่อบ่เป็นนะก็มันนี่นะ แม่น้องเปลก็จักสิซื้อหยังมาขาย บัดไปเห็นในร้านเพิ่นน่ะก็หลายอย่างอยู่ที่ของเด็กน้อยมัก หนึ่งสำคัญคือล่อใจเด็กน้อยแหละ จะได้ขายดีที่สุด แต่ว่าเสียอย่างหนึ่ง เด็กน้อยก็นำว่านี่นะ เด็กน้อยนี่นะ <laughs> จับไปแล้วสองอันสามอันนี่นะ อันตรายได้นี่นะ แม่ เฮากินเด้อตัวนี้ แม่ เฮาอยากเด้อตัวนี้ โอ้ คือลมแท้น้อย อากาศเย็นแล้วบัด
ได้สะ เอาตัวนี้แล้วลงไป
อ่ะ ดึงลงนั่น เอาแล้วค่ะบ่
เอายังออกมา
โอ้ โอ้ ต้อง
บัญชีใส่
โอเค
ล็อกบ่หรอ
ไม่ล็อกก็ว่าบ่ ใส่มันคาสักอย่าง จดสองหน้าสามหน้าเลยเนาะ อันตัวเก่าบ่ได้จดเลยเนาะ
ตัวเก่าบ่ได้จด ตัวเก่ามันเฮาเขียน
เออ เออ อันนี้เฮาฮู้ราคาแล้วบ่
ไอ้ยาสูบอะ
เออ
บ่เห็นจดบ่
แม่น ไอ้เท่าไหร่ก็
อันไฟ อันค่าพวกนั้นนะ
เท่าไหร่เนาะ
ในบิลเก่าน่ะ
อยู่ในกระเป๋าเอื้อยนะ ตอนนั้นคือจดแล้วนะ 40 บ่ เพิ่นว่านะ ตุด แต่ว่า 25 บ่
25
บ่ได้บิลอยู่ อยู่ในถุงอ่ะ เออ อันนี้ นี่ มีนี่ด้วย <coughs> นี่คือหยังนี่ ผู้ใดรางวัล 400 ล้านพ่อ อย่าลืม
พ่อขูดบ่ได้สองอันแล้วถิ่มอะ
ยากจ้ะ เดี๋ยวจะมาเฮ็ดเองก็ได้ สามรางวัล 400 ล้าน
ไปก่อนก็ได้ มันมีเวลา
อันนี้จะพัน
อันนี้อยู่ไทยบ่ อดุลโชคเห็นไหม
แม่ด้วย
อยู่ลาวเฮานี่แล้วนี่แหละ เงินกีบครับค่ะ
แม่นอยู่ลาวนี่
เขาต้องสแกนแม่นบ่
ต้องสแกน
ผู้เอาอันนี้ไปพุ่นก็ได้ลูก แจผู้ แจนำกันผู้
โอ้ เดี๋ยวเรียงชั้นรถ
เรียงชั้นได้บ่ เอาขึ้นชั้นเถอะไป แต่ว่าลบอันนั้นออกในราคาเก่าอันนั้น อ่ะ เมจิลบราคาเก่าออกก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าใจ
เอาวางเรียงรถ วางก็ได้ วางรถ
อ่ะช่วยๆกัน ตัวนี้มันไม่ลายนะลูกเอาไปบ้านแจผมตัวนี้มันลายเลย
แล้วนะ
กาแฟ
เอาก็บ่เลี้ยงสนิทโน่นนี่
อ๋อมันลายเลย ใส่เบิดแล้วบ่
เลี้ยงเบิดแล้ว
<laughs> มันบ่มีนะมันมีของว่างอยู่ <laughs> มันมีของว่างอยู่เต้เลี้ยงเต็มเลยบ่
เนี่ยเป็นแอลนะ
พี่บ่
ใช่เบิดแล้วแหละ
มันบ่มีของเลยของบ่หลายดอกไหนเลี้ยงเต็มเลย
มาแล้วนี่ใช่ไหม นี่
ให้เป็นนะคุณย่า
อืม
เป็นไร
ที่ไหน
โอเคอยู่ป่ะ
นี่แล้วโอเค
ใช่แล้วตอนเช้าๆกะบ่ได้มาแต่เช้ากะดีแล้วฝากเนื้อฝากตัวน้ำแม่ตู้ยายน้ำนี่แด้
ง่ายแต่ดูดีช่ำเนาะ
<laughs> ยายกันเลยเดชอบว่ะ
สิขายแนวไหนจักสวย
จักสิขายได้ไรน่ะวะให้อีนุ่นได้ขายถาดเนาะ
บอกมันแน่ไอ้นุ่นน่ะ
ว่า
ไอ้นั่นเนี่ย
มันดุเช่าบ่คือดุช่วยใช้ชูชีเมื่อนะบ่
เราบอกป่ะ
ฮะ เออจังหน่อยกับเมื่อได้
ใช้น้องอ่ะ
เอ๊ะเนาะ
น้องนี่
นี่เลย
เรื่องเจดูซะ ฮะ
ให้ทางแม่เฒ่า
เรื่องเจดูกับเจดูไป
คืออยู่บ่ คือเลย
จะเริ่มนาน
คือเลยเนาะ
อยู่
แต่ยังบ่เต็มปานใด ยังว่างหลายอยู่
มันยังว่างอยู่
แม่น
ไป
ถ้ามีอย่างมาเพิ่มอีกจ้ะ
ต่อเอว
พวกครีมซองอันนี้แบบทำมาเพิ่มอ่ะ ครีมซอง พวกเครื่องสำอางนิดหน่อยเนาะแม่นครีมซองเด้เพราะว่าผู้สาวบ้านเฮาก็หลายเด้เนี่ยวางสั่ง
ขนมเนี่ย เพื่อสิได้ขายหมด
ครีมซองนะบ่
จน
ตัวที่เฮาสิแนะนำเจ้าเลยนะ
แม่นี่
มาใส่ประจำสิเนาะ เฮาจะบ่อยากไปซื้อไกล
แล้วก็
ครีมซองอ่ะ
ขี้มันไหน
อีหยังวะ พวกเซรั่มพวกครีมพวกซองพวกหยังเด้ซอง
ไก่ มันทำเลยเนี่ย
แบบพอ
ไหม
<coughs> ม้อยใช่บ่
ม้อย ม้อย
ม้อยเหรอ
ม้อย
ต้องถามพอน้องเฟลแล้วกันเลยนะโอ้กัน
เอาตัวมาใส่เป็นประจำ
มัน แน่นางเอ้ย เปื้อนเลย
เอาถูแล้วนะจะได้แปลน
ค่อยมีแต่ขาย
อืม
บ้านเฮาบ่ค่อยมีแต่ขายหรอ บ่มีบ่มีแต่ขายเลย ไม่ไปขายเลยเหรอ
อืม
เขาหาราคาถูกๆในบ้านเฮานะ
บ้านเฮาบ้านเฮาจะ บ้านเฮาจระเข้อย่างนี้นะ
ขนมมี เครื่องสายนะอันขนมเปนะ
เออโหอยู่โหอยู่โหอยู่
เขานะ เอาไว้นะลงมาใส่บาตรนะ
โหอยู่
เห็นว่าเอาขึ้นมาโอเป็นตากินนั่นนะ
<laughs>
อันนี้นะ
มันบ่เป็นตากินนะเนาะ มันสื่อตัวไทยอยู่มาขายเรา
แล้วอันก็คิว
เออ
เขามักเบรกนั้นในบ้านเฮา
มักราคาถูกป่ะ มักราคาถูกบ่มีแล้วราคาถูกชั่วโมงนี้นะมีแต่ราคาแพงๆเลยชั่วโมงนี้
อันราคาเนี่ยแพง
เมื่อซัน
แฮะปีหนึ่งสิบ่ออกเบิดบ่เฮ้ย <laughs> เนาะ บ่ทันได้เบิดอายุแล้วว่าขนมก็ได้
เออซื้อแล้วพาบ่ได้พากันเบิ่งอายุได้
เออ
บ่ได้เสียงเลย
แน่นี่น่ะผู้อุดหนุนเฮาก็ดีเด้อยู่นี่เด้อยู่ใกล้ๆนี่แหละล่ะ <laughs> เออ ก็อยากจังบ่มันบ่ได้ขายแท้ก็ได้
หลานตัวเองนะ
เออ ถือว่าทึนนั่นก็ถือว่าประสบการณ์ได้บาดนี้กินเบิดแล้วก็จบบาดเลย
วันที่ 7 เดือน 8 พฤหัส ยังไม่งานหรอก
ยังวดง่ายบ่ อ่า
อันนี้
ฮะ
เอาเด็กมาห่อยไว้นี่เด้
เออมันต้องมีเด็กนั่นแหละ
วันที่ 3 เดือน
โดย
8 พฤหัส
โอ้ ถ้าน้องเอเบลก็นอนเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อยแอบกินน้ำแม่รับแล้วบัดนี้
เมื่อยแล้วเทียนกับเครื่องเดียวนึงเครื่องมือนึงมานี่ก็
เอ้ยบ่สบายบ่
มื้ออื่นให้ไป เราจะทำใครมาไป
ก็กินยาแล้วเนาะ แล้วเมื่อไรจะขึ้นได้
แม่
เป็นราชวันจันทร์พุ่นละ
จันทร์บ่
คิวเริ่มคิว
เริ่มขี้ห่อนอีกแล้ว เริ่มมือมันจันทร์เนาะแต่โมมันจะขึ้นก่อนเนาะมึง
จักระ
ก็บ่แน่เนาะวัน 14 กุมภาเนาะมื้อเนาะเออแม่นละ
15 16พุ่นละเบิ่งก่อน
อืม
พุ่นละเพราะว่ามื้ออื่นก่อนสิโทร ถามทาง พ่อน้องสุนาว่าเราขึ้นมื้อใด
ขึ้นเฮือนได้บ่แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
จบไปเลย ร้อยเลย ขึ้นเฮือนก็สิได้ซื้อเครื่องของขึ้นไปมอบให้เด้อเป็นพระองค์โอเค
แม่น เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ก็สิได้ อันนี้ทางพ่อน้องเปียกับบัญจันทร์สิได้เดินทางมาซะพังเมืองให้พี่น้องบ่จะเป็นมุมจันทร์แท้บ่เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ
วันอาทิตย์นี่แหละเบิ่งสองมื้อนี่แหละ
แม่น เบิ่งสถานการณ์ก่อน
แต่ตอนนี้มันก็ได้เล่มมือมาคืนแล้วนึงกัน นั่นแหละมีแต่ว่าเฮาไปซื้อน้ำก้อน
ที่น้ำก้อนมาให้เนาะ
ก้อนมาดึงนี่แหละใส่ตู้นี่ได้
ว่างไว้พี่น้องเอ้ย
ตู้ใส่นี่แล้วก็ซื้อ เป็นพวก มาใส่เอาเนาะ
แม่นพวก ก็แล่มมาแหละ
ดอกวิโดก็ว่ากันไป
ว่างจึงปึ้ง
แต่เนาะอันว่าเรื่องพวกกระเด็มนี่ก็มาไฟผ้ารับนี่โอ้ยบาด
ละลายเลย ละลายครับ
อันนี้ล่างระบ่นี่
ล่างเลย แต่ มันตู้มันเก่าเลยเนาะ ตู้หลายปีเลยได้นี่
พยายามบ่อยากให้มันติดผาเด้อดึง
ตั้งแต่รุ่นลุงเฮิมเป็นพ่อค้าเหรอ จักปีซะ <laughs> ตั้งแต่ได้ท่านได้ไอ้เฮ้ยตอนน้องเปลวก็นั่งย่างกระเปะกระปะ นี่น้องเปลวก็8
ประมาณ
ปีเลย 9 สิ 9เลยเออเพิ่งเติบเลยได้
8 9 ปีเลย ประมาณ 7-8 ปีเนาะ
แม่น บัตรอันนี้แล้วบัตรซื้อต่อมาอีกเด้บัตรนี่ ซื้อต่อมือสองเลยบ่ได้ซื้อมือหนึ่งเนาะ มาขายให้ถามวันต่อบัตรนี่กิจการบ่ไปบ่ได้ <laughs> มาขายให้วันนี้ต่อ วันนี้ก็ไปต่อบ่ได้ก็หยุดบัตรมาพักมาต่อแมงเปลวบัตรนี่
นะ
จะสิเป็นได้ไรไหมพี่น้องเอ้ย
มันก็ขึ้นอยู่กับเฮานี่แหละ
แม่น้องเปลวก็เคยขายแต่ว่าบ่ได้เคยเปิดใหญ่แบบนี้ บ่ได้เคยแบบว่าลงทุนหลายขนาดนี้นะพี่น้องเอ้ย พอยังตอนนั้นเฮาก็ ขายแบบบ่ได้มีห้านเนาะขนออกขนเข้านะพี่น้องมันก็พอได้อยู่หะมันห้านน้อยมันบ่ได้ซื้อมาแบบ เป็นสุดเป็นสุดนะมันกำไรก็ได้หน่อยแน่ ไปขายงานบุญให้พี่น้องงานบุญเวิดไว้ ขนม
บ่
ถือว่าได้ขายดีอยู่
เพราะว่ามันก็เป็นจุดที่กลางหมู่บ้านแน่
แม่นแม่น
จุดกลางหมู่บ้านแล้วก็ ทางก็สิโอเคอยู่นะเพราะว่าเฮ็ดทุกถนนคอนกรีตนะ
แม่น
ถ้าแต่เก่านี่ยามช่วงภาคฝนตกนี่มันสิยากเนาะ
คอน
ยากแหน่จักหน่อย
และมื้ออื่นน่ะสิไปเบิ่งขนมอีกไหมพี่น้องขนมแบบบ้านเฮานิยมซื้อกัน
ว่า
ขนาดนี้ยังบ่ครบเลยเนาะเบิ่งเลยป้าเด้อหมักพริกหมักพายเนาะ ซอสกระเทียมยังบ่ได้ครบป้าเด้อ หมักพริกแห้งพริกเฮอะไว้พี่น้องเอ้ยซื้อมาไว้ฮะบ่ฮู้ว่า มันสิได้ขายอยู่บ่ฮะคิดว่าสิได้ขายบ่ฮะมันหามีมันผู้หนึ่งสองเอ้ยต้องมีผู้หนึ่งคนใดมาถามสินะ
บ่มันของใช้อยู่แล้วมันก็มีอยู่ ใช่
ถ้าแบบว่าเปิดห้านถ้ามันครบทุกอย่างนี่ก็ลูกค้าก็สิเข้าให้พี่น้องเอ้ย ถ้าของบ่ครบนี่ก็คือว่าหั่นแหละมันเข้ามามันบ่มีของที่ต้องการก็บ่มีไผอยากเข้า
ตู้แช่นี่ได้
นั่น อันพวกน้ำพวกหยังนี่สิได้ขายหน้าร้อนให้พี่น้องเอ้ย พวกน้ำนี่นะแต่ช่วงหนาวๆนี่ยังบ่ค่อยได้ขายปานใด กับพวกไอ้นี่สงกรานต์ พวกตอนสงกรานต์สิได้ขายพวกน้ำพวกหยัง สิว่าแหละคือพ่อแม่พี่น้องเม่นมาแหละเหล้าเบียร์เนาะสิได้ขายดีสิได้เห็นกำไรเป็นก้อนแน่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้อยแล้ว ห่านซะแน่น่ะ ยังบ่ทันได้ขายจากแม่ถ้าจะได้ขนมได้เมื่อกินแหละ โอ้โหกำไรลูกเอ้ยน่ะ วาวก็ยาลูก วาวก็ยาให้แม่ได้ขายก่อนเปิดห้านเปิดเฮอะก่อนลูกน่ะ กำไรยังบ่ขึ้นบ่ทันได้ขายเปิดร้านก็ทันได้เปิดอยู่เอาไปเจ๊งแล้ว <laughs> ຮ້ານບໍ່ທັນໄດ້ເປີດລູກ ເອົາໄປໄວ້ກ່ອນ. ເປີດຮ້ານເປີດຫຍັງກ່ອນ ໂຕກໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ຂາຍກ່ອນ ເຫັນວ່າກໍໄດ້. ຊິເອົາໄປເນາະ ແມ່ກໍໃຫ້ກິນແດ່ເດ້ ແພັກໜຶ່ງໄດ໋. ໂອ້ ມັນຊິໄດ້ຫຍັງອັນນີ້. ໄປ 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 ໄປເກັບໄວ້ກ່ອນລູກ. ເປີດຮ້ານເປີດຫຍັງກ່ອນໄປ. ເນີ້ຍລູກຄ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກຄ້າລາຍໃຫຍ່ ລູກຄ້າລາຍໃຫຍ່ ລູກຄ້າລາຍໃຫຍ່.
ກິນຟຣີບໍ່ຕ້ອງຈ່າຍ.
ກິນຟຣີບໍ່ຕ້ອງຈ່າຍ. ເບິ່ງແນ່ນີ້ ເບິ່ງແນ່ນີ້ ແມ່ ພໍ່ເອົາທຶນໃຫ້ພໍ່ກ່ອນ.
เธอไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวแนวใด เงินกระเป๋าฉันหาให้เนี่ย แหม
ເອົາທຶນໃຫ້ພໍ່ເອງກ່ອນ. ຈັກຍາມໃດຊິໄດ້ທຶນຄືນລາວບາດນີ້. ແໝ ຍາມໃດກໍຍາມນັ້ນແຫຼະເນາະ.
หาจ่ายให้ฉันนะ
ໂອ້
ຄືນີ້ແມ່ນເຄຍເບິດ.
ເຄຍແລ້ວ ມື້ອື່ນຂ້ອຍຊິອອກໄປນຳເຈົ້າ ດຽວຊິໄປຫາເບິ່ງອັນນີ້ກ່ອນ ຂະໜົມກ່ອນ. ໂຕະຕົວນັ້ນເສຍໄວ້ນະ ອັນນັ້ນ ໄວ້ນັ່ງຫັ້ນ ອັນນີ້ຊິໄດ້ອອກ. ໄປຈ້ະ ໂອເຄເນາະ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລະ ມື້ນີ້ກໍພາກັນຈັດຮ້ານຈົນຄ່ຳຈົນມືດນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈະແຍກຍ້າຍເມືອລະມື້ອື່ນລະບັດນີ້ວ່າກັນ.
ແມ່ນ ເມື່ອວານນີ້ກໍນັ່ງກຸ້ງກ້ວຍກັນຢູ່ ມື້ນີ້ກໍເປີດຮ້ານຮຽບຮ້ອຍ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດທາງການ ເພິ່ງຈັດແລ້ວ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍແມ່ນ້ອງເປວກໍຂໍກຳລັງໃຈຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄົນລະໜຶ່ງກຳລັງໃຈ ຫົວໃຈຄົນລະດວງ. <laughs> ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຝາກແດ່ເດີ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ທັງຫຼາຍເນາະ ນີ້ແຫຼະ ສົ່ງຫົວໃຈດວງໆໃຫ້ແມ່ນ້ອງເປວແດ່.
ຂານ້ອຍຄອຍທາງ.
ດູ ຫັນຂານ້ອຍຄອຍທາງ ຫັນຂານ້ອຍຄອຍທາງ ຄວາມໄອ້ບໍ່ສຽງເວົ້າດີນະ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄອຍທາງຍັງມັນຢູ່ໃນທາງແລ້ວ.
ຖືວ່າຮ້ານຄ້ານ້ອຍຄອຍຄວາມຫວັງ.
ຮ້ານຄ້ານ້ອຍຄອຍຄວາມຫວັງ ເອີຍ ກໍຖືກແນ່ເນາະ ສານຄວາມຝັນໃຫ້ມັນເປັນຈິງບໍ່? ໄປ ກ່ອນຊິສານຄວາມຝັນ ຕອນນີ້ຂໍໃຫ້ໄດ້ທຶນຄືນໄວໆ. ໄປ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.
ພີ່ນ້ອງເດີ.